สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน สวัสดีแฟนช่องของเจอุพาเฮงเนาะค่ะ เมื่อนี้เจอุพาเฮงได้ลงมาที่สถานธรรม สมานร่วมใจปู่บุญเพิ่นฝันเกี่ยวฝันว่าได้ลงไปเมืองพญานาคอะแม่ค่ะ
มันเราต้องแยกเอา
ไปเมืองพญานาคว่าซั่นมาพอไอ้ปู่ผู้หนึ่งว่าซั่นมาพอผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็มาเขียนเลขให้แล้วก็ชวนไปใส่หมุนไปนำเอาของว่าซั่นค่ะ ลงไปเพิ่นก็จังบ่มีน้ำเป็นโขดหินเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ว่าซั่นค่ะ ปู่ว่า บัดมาเขียนเลขให้เพิ่นเป็นผู้ชายว่าซั่นบาดลงไปเพิ่นเป็นมีแตาผู้ยิ่งว่าซั่นค่ะ อันนี้คือเท่าความเดิมให้ฟังเนาะค่ะ แล้วก็มาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสร้าง อันอิหยังก่อนนี่กุฏิแหมค่ะเฮ็ดกุฏิให้ปู่น่ะมันฮอดไสแล้วว่าซั่นว่า ก็เลยนี่ล่ะมาได้มาถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งมันไปจั่งใดมาจั่งใดคืบหน้าไปถึงไสว่าซั่นตามที่มาถามเพิ่นเพิ่นว่าสร้างเพิ่นว่าเหล็กบ่พอว่าซั่นค่ะเหล็กก็ยังไม่พอสังกะสีก็ยังไม่มีว่าซั่นค่ะ ก็เลยนี่ล่ะมาถามว่าเนี่ยมาถามปู่บุญว่าเพิ่นหลังจากที่เพิ่นฝัน เที่ยวที่แล้วให้เลขหกตัวเนาะ บาดนี้ก็เลยมาถามเราอีกว่าเราฝันดีบ่ ว่าซั่นลงมานี่ล่ะสถานธรรมนี่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันดี ดีว่าซั่นค่ะฝันย้ำตัวเลขบาดนี้แฮงคักในเทิงบนเทิงล่างว่าซั่นค่ะ เอาบาดนี้เฮาไปฟังจากปากปู่บุญพร้อมๆกันเนาะค่ะ
มานั่งเฮ็ดหยัง
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องราชการค่ะ ปู่
อ่าเจริญพร
ค่ะ ไปใส่มาเนาะเมื่อวานหนูมาตอน บ่ายๆคือบ่เห็น
หมู่บ้านไปธุระหนองคายมา
โอ้ค่ะ โอ้ไปหนองคาย ไปอีหยังเนาะ ไปหาลอตเตอรี่บอกคือไปอีหยังเนาะคือไปงามคำคำ
ไปมัน ย่านฝนตกเลยไปหาผ้าใบมามุงหลังคาหม่องอยู่นี่
โอ
มันมันมัน้บ่
ไปหาโอ้
ท่านวิดฟ้าวิดฝนอยู่
ค่ะ โอ้ปู่อยู่จังไหนสันอยู่เต็นท์บ่ค่ะ
อยู่เต็นท์เอา
อ๋อ อยู่เต็นท์
หม่องนั่งสันเขาหม่องเมียนของไว้มันแนวปกหลังคามันบ่พอก็เลยไปหา เราเอามาใส่เอา
อ๋อค่ะ
มาพากันมุงค่ำๆหมู่บ้านนี่
หมอเอาเขาก็ไปซื้อผ้าเต้นมาตีไปซื้อผ้าใบมามุ้งตี
อืม ผ้าใบมามุงหลังคา
เอาสุเถียวอยู่จังไหนสันค่ะอยู่กลางเดินเลยบอกค่ะ
อยู่กลางเดินสิแล้วนี่
โอ
อยู่นี่ละมันบ่ทันมีแนวมุงเรียบร้อยอยู่
้ อยู่ข้างเดินเอาเบิ่งเด้อค่ะ ปู่เพิ่นอยู่จะมองจังซี่แหละเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เจ้อุพาเฮงสิพาไปเบิ่ง พูนอยู่ไกลๆไหมค่ะอยู่กอไผ่พุ่นไหมค่ะ เบิ่งเด้อสิพาไปเบิ่ง อันนี้ก็เป็นทุ่งนาเนาะค่ะทุ่งนาเพิ่นกำลังเขากำลังเหลืองเลยไหมค่ะ ปู่เพิ่นว่าเพิ่นอยู่พี่ว่าซั่นค่ะ นอนอยู่เต็นท์เนาะนอนเต็นท์อยู่กับกอไผ่ห่มไผ่เนาะค่ะ นี่โอ้นี่บ่เพิ่นว่าเพิ่นไปซื้อ อันนั้นซื้อผ้าใบมามุงหลังคาว่าซั่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นเทียนเพิ่นนี่เห็นบ่ยามมื้อคืนที่เพิ่นอ่านั่งสมาธิเพิ่นสิจุดเทียนไว้นี่เนาะค่ะไว้ข้างห้วยเห็นไหมคะติดลำห้วยเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือหม่องปู่บุญอยู่นี่กอไผ่อันนี้ก็เป็นเต็นท์เนาะค่ะ นี่ค่ะ เต็นท์เพิ่นค่ะอุ้ยเนี่ยค่ะ นี่ อันนี้คือเต็นท์ปู่บุญเนาะค่ะ ค่ะ นี่ยามเพิ่นนั่งสมาธิเพิ่นก็สินั่งในเต็นท์นี่แหละค่ะ อันนี้เป็นข้างหน้าเนาะค่ะ เป็นข้างหน้าแล้วก็นี่เทียนเพิ่นนั่งสมาธินี่ อยู่ข้างกอไผ่เนาะค่ะ แล้วเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีดีว่าซั่นค่ะ เมื่อคืนนี่ว่าซั่นได้เลขสามตัวแดงจึงคืงเทิงข้างล่างพร้อมก็ได้ว่าซั่นค่ะ อ่านี่แหละเพิ่นอยู่เพิ่นก็อยู่แบบนี้แหละนั่นนี่เป็นห้วยเนาะค่ะห้วยปู่เพิ่นพากันอาบน้ำอยู่นี่ละตักน้ำอยู่นี่กินใส่อยู่นี่เนาะค่ะ นี่ก็พอดีกะว่าเออเห็นเพิ่นอยู่จั่งซี้กะเพิ่นอาบน้ำห้วยนั่นเพิ่นว่าเพิ่นแพ้ว่าซั่นค่ะกะเจ้อุ๊พาเฮงก็ได้เงินจาก เอฟ ซี นี่แหละที่ส่งมาให้หลายๆท่านก็มาเจาะน้ำบาดาลให้เพิ่นแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าบ่ทันมีหม่องว่างบ่ทันมีอิหยังไหมค่ะท่อก็ว่าก็บ่ทันมีไหมค่ะเฮาก็เจาะแล้วกำลังนี่สิให้เพิ่นโยกใส่ว่าซั่นเห็นมื้อเช้าว่าบุญพารวยมาเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ดิพากันหิวน้ำตกห้วยว่าซั่นค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเว้าสู่ฟังดอกว่า ปู่ว่าปู่อันคือว่าฝันดีแล้วค่ะ ปู่
ฝันดีอยู่
ฝันดี
กับฝันนั่นคือสิสิดีหรอก
ฮะ
คิดว่าคือสิสิฝันดีอยู่ฝันแนวนี้คิดว่ามัน
หลังจากที่ปล่อยเลขหกตัวไปแล้วแม่นบ่ปู่
คือสิเป็น เออ
อืม
หลังจากปล่อยเลยหกตัวไปแล้วก็ ไอ้มาฝันต่อเนื่องมาเพิ่นว่าอยากเบิ่งหมอลำหมอลำนี่ล่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ตอนนั้นก็บ่มื้อนั้นก็บ่ทันได้ก็คิดว่าเพิ่นปล่อยเลขมาส่ำนั้นล่ะบ่ว่าซั่นดอกเพิ่นมาบอก
อ๋อที่อยากฟังประถมน่ะ
เออเพิ่นว่าอยากฟังหมอลำปฐมมันสิ้นมันเทิงศิลป์อิหยังนั่น
อ๋อค่ะ อ๋อจำได้อยู่ ค่ะ
อันก็มาบางสองสองคืนต่อมานี่มามาฮอดเมื่อคืนนี่มาฝันดีอยู่บัดนี้ฝันจั่งใดเนาะเป็นแนวเป็นนิมิตหมายอันดีของเราเด้อนี่ว่าซั่นเป็นจั่งบุญอยู่บ่จักว่าซั่นดอกปู่ว่า
ฝันมาจั่งใดบัดนี้ปู่คือว่าฝันดี
ข้อยฝันว่าภูมิเพิ่นนั่นแหละเพิ่นมามาบอกว่าโอ๊ยเป็นนิมิตหมายอันดีตั่วว่าประเทศสิมาปู่ว่า
แล้วเห็นคนบ่ปู่ว่าประเทศสิมาเตรียมการอยู่
เห็นอยู่เป็นเป็นผู้ชาย
บ่
ผู้เว้านั่นเป็นผู้ชาย
อ๋อ
เป็นคนผู้เก่าผู้พาผู้พาลงพญานาคผู้พาลงไปค้นคนผู้นี้คนผู้เก่าจำได้อยู่
โอ ค่ะ ค่ะ
คนคนนี้เป็นคนรุ่นแต่ว่าหันมาบอกว่าว่าพระเทพนี่ล่ะว่าพระเทพเสด็จนี่ล่ะ
อืม
พระเทพสิมา
ค่ะ
มามามาว่าซั่น
อ๋อ
เพิ่นนี่มาชวนซุก่อนก็ชวนแบบนี้ล่ะชวนไปเบิ่งย่างเบิ่งเมืองบาดาล
ค่ะ
ย่างลงในคลอง
ค่ะ
ก็ชวนแนวนี้ล่ะมามามาพาไปเบิ่งเนี่ยคือกันนี่นี่ก็ว่าพระเทพสิมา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 ว่าซั่นพระเทพสิมาไปนำกันว่าซั่นไปเบิ่งว่าซั่น
อืม
รับเสด็จว่าซั่นว่ารับเสด็จเลยล่ะแต่ก่อนสิไปนั่นมาคุยก่อนอยู่มาคุยมาคุยนำก่อน
ค่ะ คุยว่าจั่งใดปู่
เออว่าเลขเด้อว่าซั่นเลขเลขนี่มันแปดห้าสองสองแปดห้าเด้อว่าซั่น
อ๋อ ค่ะ
ว่าจั่งซี้
แปดห้าสองสองแปดห้า
เออ แปดห้าสองสองแปดห้าเด้อว่าซั่นเลขว่าซั่น
โอ้อยู่ในฝันก็เว้ากลับจั่งซี้บ่ค่ะ
ว่าจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ ค่ะ
จั่งใดว่าจั่งซั้นเนาะเอออย่าปากอย่าเว้าเด้บ่ต้องบ่ต้องไปเว้าเด้อว่าซั่น
อ้าว
อันไปเว้าอยู่พู้นว่าซั่น
อืม
อย่าไปเว้าเด้อไปเว้าอยู่พู้นว่า
ค่ะ
ไปไปนำกัน
ค่ะ
ว่าซั่นไปไสน้อพระเทพเสด็จไปไปนำกันว่าซั่น
อืม
บ่ต้องบอกไผเด้อบ่ต้องเว้าว่าซั่นบ่ต้องเว้าเด้อบ่ต้องไปเว้าเด้อไปเว้าอยู่หม้องเราว่าซั่นเว้าจั่งซี้
ค่ะ จักหม้องใดหม้องเรานั่นแหม
นี่ล่ะหม้องเราก็คือตัวนี้ล่ะเพราะว่าเพิ่นพาลงไปเบิ่งเบิ่งอยู่นี่
โอ้อยู่นี่ล่ะโอ้ค่ะ ค่ะ
คือความหมายของเพิ่นคือสิบ่ให้บอกบ่ให้บอกคนทางนอกคือทางนอกบ่ให้บอกอยู่ทางนอกนะคันบอกให้บอกอยู่นี่นะเพิ่นคิดว่านะสิถ้าบอกให้ญาติโยมมาหาอยู่นี่หรือจั่งใดนี่ล่ะความหมายเพิ่น
อืม โอ้ ค่ะ
เพิ่นว่าอย่าสิบอกออกไปเด้อให้ถ้าบอกอยู่หม้องเราบอกหม้องเราอยู่ว่าซั่น
ค่ะ
ว่าปู่ว่าเอ๊ะมานั่งมานั่งคิดอยู่ที่แรกก็มาตีกันนะความหมายจั่งใดน้อบ่บอกบ่บอกเขามาสิรู้ว่าเฮ็ดจั่งใดน้อ
ก็นั่นตั่ว บ่ให้บอก
เออบ่ให้บอกมาพี่มาพี่ปะเดี๋ยวพาไปนำกัน
อ๋อ
ไปบอกที่หม้องเฮาว่าซั่น
โอ้
ไปบอกที่หม้องเฮาไปนี่
ให้ไปบอกอยู่หม้องเรา โอ้ ความหมายว่าจั่งใดน้อนี่หือ
หม้องเฮาคืออยู่นี่แหล้วหม้องเฮาภูมิเฮาอยู่นี่แหล้ว
อืม
มันจะมีหม้องหม้องเฮานี่มันก็คืออยู่ทางใต้เฮานี่ล่ะภูมินี่ที่เพิ่นพาไปเบิ่งนี่ล่ะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นว่ามาพระเทพแต่ว่าบ่ทันได้ไปเห็นพระเทพมาเสด็จมาดอกบ่ทันเห็นดอกก็
โอ้
อันนี้ก่อนแต่ว่า
มีแต่ว่าสิเสด็จ
สิเสด็จ
หั้งบ่ทันมา
บ่ทันมา
มีแต่เตรียมสิไป
แต่เตรียมเตรียมสิไป
รับเสด็จ
คือคือคนก็มีก็เห็นคนหลายคนสิไปคือกันเด้คนก็สิมามารับเสด็จด้วยกันว่าซั่น
ค่ะ บ่
ก็หลายอยู่คนน่ะ
โอ
เพิ่นก็มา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 
้ เพิ่น
ก็ย้านย้านเว้าให้คนเว้าอย่าเห็นเห็นคนนำกันนั่นล่ะเพิ่นว่าย้านบอกเขา
อ๋อ
บอกเลขมันอย่าไปเว้าว่าซั่นอย่าเว้าเด้อว่าซั่น
ค่ะ อืม
บอกจังซั่นเลย
อืม แปลว่าอิหยังน้อ
บ่แปลแล้วตีเป็นแปลเป็นเลขเพิ่นบอกแล้วโลด
เนาะ
กลัวเพราะว่าตอนนั้นได้บอกกับเพิ่นไว้คือจังหลังจากเพิ่นบอกเลขของโตมาก่อนน่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็บอกกับเพิ่นมื้อหลังมาสุดสุดหลังๆมามาฝันว่าเห็นเพิ่นเบิ่งหมอลำกัน
ค่ะ
ก็เลยโอ้เบิ่งจังไดหมอลำคือเป็นหาน้อยๆสูงๆน้อหมอลำคือน้อยแต่น้อเบิ่งหมอลำน่ะอยากเบิ่งวงใหญ่อยู่แล้วเพิ่นว่าอยากเบิ่งอยู่อ้าวอยากเบิ่งมันก็บ่ยากแล้วหมอลำว่าแต่บอก เอฟ ซี เขาถือว่าซั่น
อืม
ไปให้เขาได้เฮ็ดให้สร้างนำพุ่นแล้วสลองศาลาพร้อมพุ่นน่ะก็เลยว่าเบิ่งอิหยังเบิ่งนกน้อยบ่ว่าซั่นบ่เบิ่งว่าสมบันเทิงศิลป์ว่าซั่น
โอ้โฮ
จังว่าปู่ปู่บ่รู้จักว่าสมบันเทิงศิลป์ดอกรู้จักในความฝันนั่นล่ะก็เลยว่า
เนาะ <laughs>
<laughs> เอ้าถ้าจะเอาสมบันเทิงศิลป์ก็บอกว่ามาถือเด้อสามงวดซ้อนเด้อก็เลยว่า
อืม ค่ะ
พุ่นแล้วฉลองศาลาพร้อมกันพุ่นแล้วว่าซั่นดอกก็ได้เบิ่งอยู่ว่าก็จะมาฝันอีกนี่เพิ่นมาเน้นให้ตัวใหม่บ่สิให้อีหลีบ่สิเบิ่งหมอลำอีหลีบ่จังว่าปู่ว่า
อืม อยากเบิ่งหมอลำติ
อืมมัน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 ต่อเนื่องกันอยู่ตัวนี้ล่ะ
โอ้ คันมาสามตัวตรงตรงมันก็ได้เบิ่งอีหลีเดะปู่
ไปเบิ่งโลดแหล้ว
เนาะ ตัวใดเกาะรึปู่
แปดห้าสองว่าซั่น
ตัวเพิ่นบอกก่อนแม่นบ่
เออแปดห้าสอง
แปดห้าสอง
สองห้าแปดเด้อว่าซั่น
สองห้าแปด
บอกจั่งซี้ล่ะ
โอ้ย
มามาอย่าฟ้าวเว้าว่าซั่นอย่าปากเด้ออย่าอย่าเว้าเด้ออย่าเว้าอย่าเว้าฝุ่นอย่าเว้าอย่าหม้องเฮาว่าซั่น
กลับให้พร้อมฮอดอยู่ในฝันตัวนี้เนาะ
เออไปไสว่าซั่นดอกไปรับพระเทพว่าซั่น
ค่ะ
ไปรับพระเทพมา
อื
โอ้ภูมิบ่ธรรมดาตัวพระเทพสิมาเพิ่นเดี๋ยวบ่ได้ความคิดก็ได้ความฝันโอ้พระเทพสิมาตอนนี้
ม เนาะ ค่ะ
แต่ความฝันปู่ก็บัดปู่ตีสมัยปู่เคยฝันเห็นเนาะฝันเห็นว่ารับพระเทพเสด็จนี่สุดก่อนคือกันว่าไปรับพระเทพเสด็จบ่เห็นเพิ่นเด้ว่าว่าเว้าคือกันจังซี่ล่ะว่าสิไปรับพระเทพเสด็จ
ค่ะ ค่ะ มีแต่ว่าพระเทพสิมา
เออตอนนั้น
ค่ะ
เลขออกเก้าเก้าข้างล่าง
โอ้ย เก้าเก้าล่างติปู่
ออกเก้าเก้าล่างเลยสุดนั้น
โอ้ย บัดนี้ปู่สิว่าจั่งใดบัด เก้าเก้าล่างคือเก่าบ่
ปู่ว่า มันสิเป็นเก้าเก้าล่างคือเก่า
อื
ปู่ว่า
ม
มันฝันของเก่านี่หมายความว่า
ค่ะ คือสิจังแท้บนก็ได้ล่างก็ได้เนาะ
คันมาให้แน่ในเบิ่งแท้แล้วหมอลำจังว่าปู่ว่าโอ้คือสิคักแท้น้อตอนเกี่ยวเขาท่านบ่เนาะทางนี้ว่า
โอ้ย โอ้ ยเนาะท่านตัวเพิ่นสิเกี่ยวอยู่เกี่ยวมือสองมือก็แล้วดอกหม้องนี้เนาะ
<laughs>
<laughs> พูดถึงเกี่ยวข้าวนะหวะ
อา
อืม ตัวคันอยากฟังก็ถูกตัวเนาะ
ให้มันถูกเท่านั้นแหละ
อืมจั่งซั้นตัวก็สิได้เบิ่ง
เน้นให้มันถูกเด้อว่า พยายามพยายามเข้าสมาธิอยู่พยายามนี่ล่ะ
ค่ะ บัดนี้ก็สิได้จิตนิ่งอันนี้อยู่ติเนาะบ่มีผู้กวนเดะ
อืมไคแหน่อยู่อยู่นี่ไคแหน่อยู่มัน
เออผู้ ค่ะมันเงียบ
มันเงียบดี
ค่ะ
ไคแหน่อยู่
ก็สิค่ะก็สิมีแต่ปู่พู้นตั่วปู่ผ้าขาวปู่พญานาคตั่วเนาะ
เออมีแต่เพิ่นทั้งนั้นน่ะทั้งนั้นล่ะขึ้นมา
มาหาเนาะ
ขึ้นมาหาเห็นเห็นเห็นแต่ผู้เก่านี่ล่ะขึ้นมาเรื่อยอยู่เพิ่นนี่
ค่ะ จั่งซั้นตั่ว
ดีอยู่เพิ่นนี่พาสมมันสมนี่อยู่
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่บางทีอยากให้เฮ็ดให้สร้างอีหลีนั่นล่ะ
มาให้โชคให้ลาภนี่ค่ะ เอ้าก็ตั่วเลขก็ได้แล้วเนาะปู่เนาะ
ให้แล้วให้
ค่ะ
หั้นละ
ค่ะ
ไปพิจารณากันเบิ่งเอา
ค่ะ ต่องวดก็ให้เก้าโอ๊ยให้หกตัวเนาะ
ให้เลขหกตัวมา
หกตัวศูนย์เก้าแปดสามห้าศูนย์เนาะค่ะ
เออ นี่ล่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะในความคิดของปู่นี่ที่ที่ปู่คิดว่ามันคาๆคาๆอยู่หรือมันยังรอเลขอยู่นี่บ่จังว่ากูก็ว่าอยู่แต่ว่าเลขมันครบหกตัวแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ว่าในความคิดว่าเลขบ่พอเลขบ่พออยู่ตอนใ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 นความฝันตอนนั้นเดี๋ยวเพิ่นมาให้ถ่ายเพิ่นให้ใหม่นี่บ่ปู่อย่ามาตีตอนทีหลังอยู่ในบัดนี้นี่ล่ะ
ค่ะ อืม อืม เอ้าก็ท่านตัวก็สิได้รบกวนปู่เท่านี้แขกก็หลายเนาะหนูท่าแต่โดนโดนพู้น
อาเอาๆๆมื้อนี้ก็ญาติโยมมาโอ๊ยเมื่อวานเมื่อคืนเมื่อก่อนก็ไต้เทียน
ค่ะ จนดึกติปู่
เอ่อจนดึกโยมต้อนรับโยมเพิ่นมาจากประจวบพู้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้ก็กำลังเมือหนองบัวลำภูแหน่กาฬสินธุ์แหน่
ค่ะ ค่ะก็สิขอค่ะ
แขก
ขอรบกวนปู่เท่านี้ตัวสิได้พักผ่อนเนาะปู่เนาะ
เอาๆๆๆจะได้พักผ่อนนะ
ค่ะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะค่ะนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพรเจริญพรมันหมานเด้อทุกคนเด้อ
ค่ะ